อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านผู้ชมท่านพี่น้องครับ วันนี้เราทุกคนเชื่อมั่นและเราก็มีอีหม่านว่าอัลลอฮ์เป็นผู้สร้างอัลลอฮ์เป็นผู้ให้ อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ไหม อยากจะทำตนเองนั้นตะก็รุบกุรบันเข้าใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ไหม สิ่งที่อุลามะได้บอกไว้สามประการก็คือ หนึ่ง ยามค่ำคืน ตื่นขึ้นมาทำละหมาด ละหมาดให้มากทั้งกลางวันและกลางคืน แต่กลางคืนตื่นมาเป็นพิเศษ ประการที่สองก็คือพยายามถือศีลอดสุนัต ในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งวันหรือสองวันในหนึ่งเดือนสามวัน สองประการ ประการที่สาม จงเลือกเพื่อนคนที่จะคบค้ากับคนที่เขามีความรู้ เขาจะเป็นคนที่คอยเตือนคอยบอกเรา ดังนั้นสามประการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ และเราจะได้รับชัยชนะในโลกอาคิเราะห์ แล้วก็มีความสำเร็จในวันกิยามะห์ก็คือละหมาดให้มาก ถือศีลอดสุนัตให้มาก และก็พยายามเลือกคนที่มีความรู้กับการที่จะเป็นเพื่อนเราและคอยแนะนำเราในการดำเนินชีวิต อินชาอัลลอฮ์ ชีวิตจะประสบกับความสุขครับ